สวัสดีค่ะแฟนๆทางบ้านที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้นะคะ แม่ป้าเพรชชี่จะอ่อมเครื่องในไก่นะคะ นี่ค่ะไอ้ต้นต้นหอมนี่แม่เขาก็ปลูกไว้นะคะ ปลูกไว้ไอ้ตรงอ่ายาง รถแล้วก็ปลูกไว้ในกระถางนะไอ้นี่ไก่ค่ะ ซื้อไว้กับคนในหมู่บ้านสองตัวก็แถมเครื่องในมาแม่เขาก็เลยเป็นไก่บ้านค่ะ แม่เขาเลยจะเอามาทำการอ่อมนะคะ ก็หั่นชิ้นนะคะ พอคำส่วนเครื่องแกงนี้นะคะ ก็จะมีนี่นะคะ แม่เขาให้ใส่พริกกับหอมแดง ส่วนตะไคร้แม่เขาแบบว่า
อ่ะ เดี๋ยวมาตำใส่อยู่
เขาจะเขาจะทุบใส่เขาจะไม่ชอบโขกใส่เพราะแม่เขากินยากนะคะ ส่วนแฟนทางบ้านชอบให้โขกใส่ก็โขกใส่ได้เลยก็จะหอมมากขึ้นนะคะ
หาเม็ดตองมาไว้ อื่นอื่น ลกไว้อยู่
ฮะ แม่
ปลูกหอม
แม่จะปลูกหอมอีกนะคะ นี่ค่ะ แม่บอกว่าเดี๋ยวจะเอาหอมไป
นี่บอก เอฟซีไปแน่
ไปเสียบไว้อีกฮะ แม่บอกว่าบอกบอก เอฟ ซี หน่อย
นี่นี่ทอด
เออ
เขาเอิ่นหยังภาษาไทย
เออเขาเรียกอ่า
บ้านเฮาบักลินใหม่
อ่าลิ้นไม้ใช่ลิ้นไม้
นี่ทอด
คนภาษาไทยก็ลิ้นไม้
ทอดทอดทอดใส่น้ำมันแล้วกรอบดี
เออเออลองดูเดี๋ยวเราจะเดี๋ยวแม่เขาจะทอดนะคะ กินกับอ่อมนะคะ วันนี้นะคะ เมนูเรา แล้วนี้นะคะ คนที่เป็นความดันสูงไขมันในเลือดสูงนะคะ ลิ้นไม้เนี่ยดีมากเลย แต่บางคนเขาไม่ชอบกินนะคะ แต่ทางเหนือพี่จะเห็นไม่ใช่พี่ <laughs> ทางเหนือป้าจะเห็นบ่อยมากก็คือ เห็นเขาอ่าซอยซอยแล้วเขาเหมือนเขาเอามามาผัดใส่หมูสับ
อืม
เดี๋ยวเมนูนี้เดี๋ยววันหลังป้าจะทำอ่ะซอย
ย่ำก็ได้ซอยซอย
ใช่ยำก็ได้เนี่ย ซอยเล็กๆเล็กๆเล็กๆอย่างนี้แม่
บาดมาย่ำใส่หมูสับ
ใช่ใช่แม่ เมนูนี้นะคะ คนอายุมากๆกินดีนะคะ แคลเซียมสูงและอีกอย่างที่สำคัญเขาบอก โคลโรฟิลสูงมากนะคะ คือแบบโคลโรฟิลเห็นไหมที่เขากินแล้วดีท็อกร่างกายทำให้ดูเด็กอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าสูงมากนะคะ ถ้าเกิดใครไม่ชอบกินนะคะ ก็เอาไปปิ้ง เอาไปปิ้งแล้วก็มาหั่นเล็กๆ จะยำจะผัดใส่ไข่ก็ได้นะคะ เดี๋ยววันหลังจะมีเมนูนี้นะคะ แต่มันหายากค่ะ หายาก แต่ก็อันนี้พี่พี่ก็ให้มาค่ะ พี่ที่รู้จักกันให้มา ให้มายังไง เดี๋ยวเราก็ตอนกินเดี๋ยวป้าเพชรซี่จะคุยให้ฟังเนาะ
เดี๋ยวสิทอด
อือฮึเดี๋ยวแม่เขาจะทอดค่ะ เมนูนี้วันนี้
มันก็งามดีละเนาะเห็น
อือฮะสวยแม่บรรยากาศ
มีผักขะแยงก็เอาออกจากถังเอาตั้งไว้ในห้องเปีย
อืม อืม เดี๋ยวไปใส่ไอ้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 นั่นรถไว้ ใส่ไอ้
ตั้งตั้งไว้จังซั่นแหล้วมันมีดินโอบมัน
อ๋อโอเค อันเตาน่ะแม่จะให้หนูเอาลงเลยไหมเตาเนี่ย จะให้เอาลงเลยไหม
มันหนักต้องเห็นยาเพิ่นอือ
มันหนักอยู่ แล้วมันเยเนาะให้
มันห่อมันห่อ
โอเค เดี๋ยวให้ยาเข้ามานั่นให้
ทอด
แม่จะหั่นและแม่จะเอาไปทอดเลย อันนี้ก็ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ
อืมไปล้างอยู่
อ๋อ หั่นเสร็จก็จะล้างอีกใช่ไหมโอเค
เฮ็ดมาทอดสะดิดน้ำ
อืม ทอดแค่นี้ก็พอแล้วแม่ที่เหลือก็เอาไว้กินมื้ออื่น ทอดเยอะมันกินไม่หมดค่ะเผื่อเอาไว้ทำเมนูอื่น โอเคนะคะ เหมือนหัวหายไม่เป็นไรหรอก <laughs> โอเคนะคะ ก็เรียบร้อยแล้วนะคะนี่ค่ะ อ่า ลิ้นไม้เนาะ
เป็นไม้ทอด
ลิ้นไม้ทอดก็เรียบร้อยแล้วนะคะ ป้าก็ไม่เคยกินเหมือนกัน พอดีเพื่อนแม่เขาแนะนำมาก็ญาติเรานี่แหละค่ะเขาบอกว่าลองทำกินดูถ้าเกิดใครที่กินยากก็ลองเอามาทอดแบบนี้ดูก็แค่ทอดค่ะใส่น้ำมันแล้วก็ทอด ก็เอาตามชอบ
กรอบนอกนุ่มใน
เหรอโอเค เดี๋ยวเราก็จะลองชิมดูนะคะว่ารสชาติเป็นยังไง
โอ้ยมันแดดแล้วเด้
แดดดิ ไม่เป็นไรหรอก หนูใส่โปรเทคมาอยู่ ทากันแดดแล้วไม่เป็นไรหรอกแม่โอเคนะคะเดี๋ยวเราสองคนต้องขออนุญาตกินก่อนนะคะ มากินไปด้วยกันค่ะ
จ้ามากินข้าวนำกันเด้อ
แม่เขา อ่าฮะแม่เขาเป็นคนกลัวแดดโอ้โหตายแล้วพอพูดจบ
<laughs> โอ้ยมันก็สิทรมานโพดดอก
โอ้ย เออ มันทรมานโอเคนะคะ เดี๋ยวขอเปลี่ยนมุมก่อนนะโอ้โหพอกินปุ๊บแดดมาแม่โอเคนะคะเดี๋ยวขอเปลี่ยนเก้าอี้ก่อนนะคะ
โอ้ย มันบ่เป็นตา ตั้ง
เออตั้งสีเดี๋ยวมันยกไปหัน มาเลยจะมันเนาะ เปลี่ยนมุมมาซื้อ กลายเป็นง่ามไปเลย ก็บ่เป็นหยังดอกแค่ต้มอยู่นี่ต้อยเอา ดีแล้วล่ะ โอเค <laughs> แม่ไปนั่งจ้องกล้องซะเออจะกินกล้องเหรอแม่หิวข้าวเหรอ โอเคนะคะ เปลี่ยนมุมแล้วถ้าเอาโอเค มุมนี้ดี แม่ต้องขยับมาอีกแม่ออกนอกเฟรมไปนิดนึง เออจังสีแน่ เออฮะ
มันจังเห็นติ
เออฮะจะเห็นคนสวยคนงามอลังการงานสร้างเบอร์โอเคนะคะ เดี๋ยวเราก็ขออนุญาตกินก่อนนะคะ มากินไปด้วยกันค่ะ
จ้า มากินข้าวด้วยกันเด้อ
<laughs> ว่ายไปสองรอบแล้ว อ่ะโอเค รุยเลยค่ะ จวดจวดค่ะ
แกงอ่อม
แกงอ่อมค่ะ อ่อมเครื่องใน แม่เพิ่งอ่อมเสร็จไปละ ทำไมจะกินข้าวยังไปดูสีเล็บอีกเหรอ
บ่
เออ ป้าเพชรซี่เป็นคนที่ทาเล็บไม่ได้ค่ะ เพราะป้าอยู่ในครัว แต่แม่เขาเป็นคนรักสวยรักงามค่ะ แต่ป้าเพชรซี่เป็น แล้วแม่เขาเล็บเท้าเขานะคะ เขาก็ทาแบบ แต่ป้าเพชรซี่เป็นคนไม่ค่อยชอบ เพราะเราเป็นคนลุยๆ คนลุยๆนะคะ ก็เลยแบบ มันพอมันลอกแล้วป้าจะไม่ค่อยชอบ ป้าก็เลยแบบไม่ทาเลย เห็นไหมจะไม่ แล้วเล็บก็จะไม่ค่อยยาว เพราะว่าคนทำงานลุยเนาะ ก็ลองชิมดูเป็นยังไง
อันนั้นก้อยปลาทู ทอดมันแซ่บ
อุ้ยมันอร่อยอ่ะ มันอร่อยกว่ากินสดนะ
อืม
อืม
กรอบนอกนุ่มใน
อืม แล้วมันเหนียวนะแม่เนาะ อุ้ยอร่อยค่ะ แฟนทางบ้านใครที่ไม่ชอบนะคะ ลองทำแบบนี้ดู กินกับน้ำพริก ทอดเสร็จเอาไปผัดก็ได้นะคะ อุ้ยวันหลังป้าจะทำ ลองอ่อมแม่ก่อน ไม่ใช่อ่อมแม่ <laughs> อ่อมเครื่องในไก่ <laughs> อ่อมแม่มา อืมอร่อย เข้มข้น ไม่รู้เผ็ดไปสำหรับแม่เปล่า ป้าซี่เป็นคน ใส่พริกลงไปด้วย แต่แม่เป็นคนโขก อืมอุ๊ยอร่อยอ่ะ ถ้าเจอเดี๋ยว ต้องซื้ออ่ะ
มามีอยู่
อืม เออมาทำแบบนี้ ป้าเพชรซี่เป็นคนไม่ค่อยชอบ ป้าว่ามันแข็ง เวลากินแบบสดๆอะไรอย่างเงี้ย แต่บางคนเขาจะเอามาเผามันก็จะนิ่มหน่อยเนาะแต่ทอดไม่เคย เพิ่งเห็นนี่แหละ
ชุบแป้งทอดก็สิแซ่บอยู่เดะ
เนาะ ชุบแป้งทอดเหรอ อืม เนาะทำให้เด็กกิน
ตีบ่ตีไข่แล้วเอา ชุบ
อืม
ทอดกินกับแจ่วกะปิก็สิแซ่บ
อืม ใช่ กินกับแจ่วกะปิอ่ะ อืม ผักแล้วแม่เอาอะไรบอกนะ
ว่าอ่อมเป็นหยังคือบ่จ้ำมีแต่ซด
อืม
แกงอ่อม
แกงอ่อมแต่ซดน้ำ แม่เขาจะชอบทำแกงอ่อมน้ำเยอะๆ เพราะเขาชอบซดน้ำ อันนี้ตับไก่ ไก่บ้านนะคะเนี่ย ตวงอยู่ในตู้เย็นค่ะ ข้างใน เอามาทำอ่อม ทำได้สองเมนูเลย ตัวมันก็ยังไม่รู้จะเอาทำเมนูอะไร โซดาก็เดินบนตรงเนี้ย ตรงถนนนะคะ เมื่อวานเนี่ย ป้าเพชรซี่ไปคุยประกันกับพี่ที่รู้จักกันตรงนี้ค่ะ ร้านชูห่วย ก็ขายประกันด้วย มันเป็นประกันแบบ เวลาเราไปเมืองนอก ลุงคิดให้ทำ เพราะว่า ถ้าเกิดเราเจ็บป่วยอ่ะ มันจะแพง ลุงคิดบอกถ้าเกิดเราไปจ่ายเองอ่ะ มันไม่ไหวหรอก มัน มัน มันแพงเกิน ให้เราทำประกันไว้ดีกว่า ทีนี้เขาให้จ่ายเป็นรายวันนะคะ จ่ายเป็นรายวันแล้วก็ เอ่อ คือคุ้มครองเลย แต่ในถ้าเกิดเราทำอ่ะ อยู่เมืองไทยเขาไม่คุ้มครองนะคะ เขาคุ้มครองเวลาวันเวลาที่เราขึ้นเครื่องอ่ะ ก้าวขึ้นเครื่องเนี่ย อย่างป้าเพชรซี่ไปเดือนหน้าเนาะ สิบกว่าๆอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็ก็คือเขาเขาขอไฟไฟไฟที่แบบว่าบินออกไปนะคะ ไม่ใช่แบบว่าไฟบินกลับเขาไม่อ่าเขาไม่ซีเรียสแต่ไฟที่เราก้าวขึ้นเครื่องเนี่ยค่ะวันนั่นน่ะเขาก็ คุ้มครองตอนนั้นเลย แต่เราก็ต้องทำก่อนหนึ่งวันสองวัน เพราะว่า แต่ป้าเพชรซี่ก็ต้องทำก่อน คือเหมือนซื้อประกันก่อน แต่คุ้มครองจริงๆก็คือวันที่เราเดินทาง อ่า มันเป็นแบบว่าเป็นเป็นรายวันนะคะ เพราะเราไม่ได้เราไปเที่ยวเนาะ เราไม่ได้ไปอยู่แบบ อ่า นานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ดีค่ะ มันมันตกประมาณพวกป้าไป มันจะมีมันจะมีให้เลือก เป็นวัน สี่วันห้าวันสิบวันสิบห้าวัน อะไรอย่างเงี้ยถึงอะไรอย่างเงี้ย ป้าเพชรซี่เอายี่สิบสามถึงยี่สิบเจ็ดวัน ก็คือเกือบเดือนนะ มันก็จะมี แผน A แผน B แผน C เนาะก็คือแบบว่าเออแบบว่าแผนนะเนาะคนที่ซื้อประกันก็จะรู้นะคะ ก็จะเอาแผน A ก็ ก็โอเคนะคะ ค่ารักษาพยาบาลเนี่ยคือห้าล้าน แต่ถ้าเกิดเราเป็นอะไรอย่างเงี้ยเขาสามารถส่งเรามาเมืองไทยอะไรอย่างเงี้ยก็คือจ่ายตามจริงตามราคาที่เครื่องบินเขาคิดอะไรอย่างเงี้ยเออก็ดีค่ะ ก็ก็ก็ดีเขาบอกว่าบริษัทเนี้ย คนที่ไปเมืองนอกอ่ะจะชอบทำกับบริษัทนี้ ไอ้บริษัทไอ้ อะไรนะ เอ ไอ จี หรืออะไรเนี้ย เดี๋ยวป้าจะเขียนตรงนี้ไว้นะคะ ก็ก็ดูนะบริษัทนี้ เออดี ป้าก็ไม่เคยทำเหมือนกัน เพราะเราไม่เคยบินไปเมืองนอก ก็เลยไปคุยกับแกนานหน่อยเมื่อวาน คุยกับแกนานแล้วทีเนี้ย ก็เผอิญนะคะ ช่วงที่ไปคุยกับพี่เขาน่ะ ก็มี น้อง น้องเข้ามาเปลี่ยน เห็นไหม ห้อง ห้องครัวป้าเพชซี่อ่ะ ห้องครัวป้าเพชซี่เนี่ย built-in built-in ใช่ไหมคะ แล้วทีเนี้ย ไอ้ที่ฝาเปิดอะค่ะ มันเหมือนกับว่า ไอ้ ไอ้รุ่นก่อนอะ มัน มัน มันเหมือนสอดมือเข้าไปแล้วก็ดึงออกมาแบบนี้ แล้วทีนี้มันก็ทำให้แบบว่าข้างบนอะ มันแง้ม มันแง้มออกมา แล้วทีนี้มันทำให้การเลื่อนอะไม่โอเค ทีนี้ทาง เอส บี นะคะ เขาก็มาเปลี่ยนให้เราฟรีนะคะ เปลี่ยนให้เราฟรีเลยนะคะ ทั้งตัวและตัวเลื่อนมันไม่ค่อยนั่น ไม่ smooth เขามาเปลี่ยนให้เราฟรีทั้งฝาใหม่นะคะ ฝาใหม่แล้วก็ที่ดึงใหม่เขามาทำให้เรา ฟรีนะคะ คือดีมากเลย แล้วนี้ป้าเพชซี่ก็เลย เอ่อ ไปซื้อกะเพรามั้ง ก็มาแบบว่ามา มาเมื่อวานนี้ก็เลยแบบว่าไม่ได้ทำคลิปเลยนะคะ เมื่อวานเพราะว่าเราไปคุยเรื่องประกันมา แล้วก็ คุยธุระประกันมันจะค่อนข้างนานหน่อยเนาะ แล้วก็ มาถึง เอ้า ลืมไปว่าเรามีนัดกับทาง เอส บี ไว้ ป้าเพชซี่ก็ถ่ายไว้อยู่ค่ะ ถ่ายไว้อยู่ว่าเขาเอ่อ มาติดตั้งให้เราก็เข้ามากัน มีผู้จัดการเข้ามาด้วยค่ะ น้องปุ้ยน่ารักมากนะคะ น้องปุ้ยเนี่ยเขาอยู่ที่โฮมโปรอุบล เป็น เอส บี อยู่ตรงโฮมโปรอุบล โห น่ารักมากค่ะ ดูแล ดูแลดีมากค่ะ น้องปุ้ยเนี่ย ดีมากๆเลย ก็ลองไปดูนะคะ ป้าเพชชี่ไม่ได้ถ่ายน้องเขาอยู่ ก็คือมา โอ้โห แบบเย็นแล้วอะ แต่เขายัง เขาเกือบเสร็จละ ตอนที่ป้าเพชซี่มาถึงลุงคริสก็ โทรถามอยู่ แต่ป้าก็ไม่ได้ยินนั่นนะ บอกว่าเฮ้ยมี เอส บี มาอะไรเงี้ย ลืมวันนัดเขา เพราะเราก็นัดกับทาง อ่า ประกันไว้ อุ้ยตอนนี้นะคะเขามาเปลี่ยนมือจับให้เราใหม่นะคะ แบบว่าโอ้โหแบบนี่ค่ะ ดึงง่ายมากเลยนะคะ แบบคือตอนแรกอะค่ะมัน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 เป็นมือจับอ่าดึงข้างล่างใช่ไหมคะแต่ตอนนี้คุณคิดก็อยากได้มือจับแบบนี้นะคะ ทาง เอส บี ก็มาเปลี่ยนให้นะคะ ตามที่เราต้องการนะคะ มือจับแบบนี้แบบสวยเลยนะคะ สวยเลยแล้วเราก็ชอบด้วยนะคะ ก็โอเคถูกใจนะคะ และตอนนี้เราก็ไปให้เขากินข้าวนะคะ ก็ซื้อข้าวกล่องมาให้ค่ะ เพราะว่าพอดีป้าเพชรซี่ไปคุยอ่ะเรื่องประกันมานะคะ ก็เลยมาแบบคือลืมอ่ะเขานัดไว้แล้วแหละ แต่ป้าลืมนะคะ แต่แบบโอ้โหตรงนี้นะคะเขาไม่ยิงตรงนี้ให้ แบบแน่นเลยนะคะโอ้โหต้องขอบคุณทาง เอส บี มากเลยนะคะ คือมาแก้ไขให้เลยนะคะ และน้องน้องปุ้ยนะคะเป็นผู้จัดการทางฝ่ายแบบดูแลลูกค้าเนี่ยดีมากน่ารักมากๆเลยนะคะต้องขอบคุณน้องปุ้ยมากๆเลยนะคะ ตอนนี้เขาก็ไปกินข้าวกันอยู่ค่ะ ก็ตอนนี้นะคะน้องๆเขาก็กินข้าวกันอยู่นะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ คือมาเปลี่ยนให้เราฟรีเลยนะคะ แบบว่าดูแลดีมากเลยนะคะของ เอส บี ก็ที่ Home Pro นะคะ เอส บี ในเฟอร์นิเจอร์จะอยู่ที่ Home Pro นะคะก็นั่นแหละค่ะ น้องเขาก็กลับไปแล้ว คิดว่าไม่น่าจะมีอะไรเปลี่ยนแล้วนะคะ เดี๋ยวหลังจะรีวิวบ้านนะคะ หลังจากมาอยู่ได้จะหกเดือนแล้วค่ะ ตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ วันหลังนะคะ วันหลัง อ่อมแม่อร่อยอ่ะ แม่ใส่บวบด้วย มีบวบอยู่ ลูกหนึ่งไปเอาได้บวบมาจากไหนอ่ะ
อืม
อ๋อ
ปลูกอยู่นี่
เหรอ
มีสองหน่วย
ตรงไหนตรงที่คิดปลูกอะนะ อ๋อเหรอ อันนี้บวบจากเออหนูก็ไปถ่ายอยู่เมื่อเช้าเนี่ย แล้วบอกไม่มีบวบเลย <laughs> นี่ไหนแม่ไปเด็ดมาแล้วเนี่ย อ๋อบวบเนี่ย เออ มันมีต้นตรงนี้มันขึ้นเอง มันขึ้นเองค่ะ
น้อยบ่อึดกินดอก
น่าจะได้กินอยู่ ตอนนี้มันก็พันไปกับต้นมะพร้าวอุ๊ยอร่อยแม่ พวกน้องๆเมื่อวานเขากินข้าวเสร็จแล้วค่ะ กินเสร็จเขาก็กลับกัน น้องปุ้ยอะค่ะ ผู้หญิงเป็นผู้จัดการ ฝ่ายดูแลลูกค้า สาขาที่อุบลนี่นะคะ น่ารัก เป็น เอฟ ซี ป้าเพชซี่ด้วยนะคะนะ อุ้ยนานแล้วไม่ได้กินอ่อมเครื่องในไก่แม่ แล้วมันไม่คาวเนาะ เออแม่อ่อมไม่คาวอ่ะ แม่ทำกับข้าวไม่ค่อยคาวนะคะแม่ป้าเพชซี่ไม่รู้แกเลยล้างแกล้างแล้วล้างอีกนะคะ เวลาแกทำอ่ะ อาหารแม่ไม่เคยคาวเลย บางทีบางทีเราไปซื้อกินเนาะ บางทีเราเราไปกินที่อื่นเนี่ย บางทีก็คาวนะ แต่เราก็ไม่กล้าอืม
เครื่องบ่ถึง
เครื่องไม่ถึงเหรอ หรือไม่ก็ทำความสะอาดไม่ถึงป่ะ นี่หอมแบบมันหอมอะค่ะ นี่แหละป้าเพชซี่ก็ได้แม่นี่แหละค่ะ อ้าวโซดาไปลงนาเขาทำไมล่ะลูก หืม ขึ้นมาตุ๋ย ไปหากินยอดข้าวหรือเปล่า
มาเลยมาเลย
โซดาขึ้นมาลูก
โซดาเอ้ย ขึ้นมาเลย
ทำเฮียโซดา โซดา อย่าโผล่แต่หน้าลูกขึ้นมาด้วย ทำ Good girl ลูก Good girl Good girl หิวข้าวใช่ไหม เดี๋ยวให้ยายนั่นให้
มาจากไหน ไปยังไง
อุ้ยอร่อยมากเลยค่ะ นานๆได้กินค่ะ ฝีมือแม่นี่นะคะ สุดยอดแล้วเนาะ กินมาตั้งแต่เด็กมัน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 คุ้นเคย แล้วมันอร่อย อ้าวคิด ยังจะมายกมือสู้ตายอยู่ อือฮึ
แต่อยากงาน
แม่บอกว่าเขาขำลุงคิด คือมือเดินลงมา
ตลก
อืม แม่ก็ คือเป็นลูกเขยที่น่ารักอะค่ะลุงคิดอะอารมณ์ดี ไม่หยิ่ง แม่ก็บอกไม่หยิ่งเนาะลุงคิดอะ เป็นเหมือนเพื่อน
บ่ยิงบ่อันนี้
อืม
เดี๋ยวไป
หันมองออกจากห้องออกจากห้องครัวเอาผ้ามาปัด แม่อิ่มแล้วเหรอ
แล้ว
อืม เอาหนูขอกินอีก กินตับไก่ก่อน อื้อหืออร่อยว่ะแม่ ขอซดหน่อย สุดยอด
มันเผ็ด
มันจัดแม่มันก็เลยอร่อย แล้วใส่บวบบวบก็บวบจากต้นเรา
เผ็ดกับข้าว
หนูจะซื้อปุ๋ยมาหว่าน ไม่ต้องบอกคิดนะ
คือ ต้องให้เครื่องถึง
อืม
หอมตะไคร้ตำเครื่องถึงนี่บักพริก แต่อย่าไปแพงหอมแดงเฮ็ดกับข้าวมันสิอันนี้มันสิบ่ขุยบ่คาวแซ่บ
อืม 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 อร่อยค่ะ
เขาออมขายมันรสจัด
ไม่ค่อยจัด
มันเครื่องบ่บ่พอ
อืม
มันก็เลยมีกลิ่น
เวลาเขาทำขายมันไม่แบบนี้นะคะ
เลยมีกลิ่น
ในหมู่บ้านนี่แหละ ทุกวันศุกร์ เดี๋ยววันหลังจะไปรีวิวให้ดู เขาทำแต่เขาจะทำไม่จัด ห่วงเครื่องหรือเขากลัวคนกินไม่ได้ไม่รู้ ครอบครัวเรากินจัดหรือเปล่าแม่
อืมครอบครัวเรามันบ่เผ็ดบ่ได้
อืม ครอบครัวเราไม่เผ็ดไม่ได้ค่ะทำไมป้าเพชรซี่กินเผ็ดเพราะอะไร เพราะแม่เขากินเผ็ด โอ้เมื่อก่อนนี้นะคะ กินไปตอนเด็กๆอ่ะ ทั้งกินทั้งร้องไห้
บ้านอื่นหั้นแม่เจ็ดสิบเขาเจ้ากินเผ็ดบ่ได้นี่แฮ่ง
อืม
เขาถามเดะไปกินก๋วยเตี๋ยวเอ้ายายคือใส่บักพริกหลาย
อืม
โอ้ยยายมักเผ็ดยายมักกินเผ็ด
บางทีแกใส่เยอะจนกินไม่ <laughs> บางคนเจ็ดสิบกว่าแม่บอก กินเผ็ดไม่ได้ลิ้นบาง
กินบ่ได้เขาจะ จะกินบ่ได้
แต่แม่ป้าเพชรซี่ยังได้อยู่ ยังได้อยู่ยังกินรสป้าเพชรซี่ได้อยู่
อัน คือหมายถึงว่ากินบ่กินเผ็ดนี่มันบ่อุ่นท้อง
อืม
ว่ามันก็บ่แซ่บ
อืม
แต่เขาเจ้าตำบักหุ่งหยังผู้เฒ่าเขาเจ้าก็รุ่นเดียวกันก็กินบ่ได้นะแม่บ่เผ็ดบ่ได้บ่โอ
อือหือ ไม่โอเคใช่ไหม บ้านหลังนี้หาเงินซื้อพริกอย่างเดียว
ไปตลาดบางหยังพายแต่พริก
อืม ค่ะ ไปตลาดมานี่พายแต่พริก พายก็หมายถึงหิ้วแต่พริกกลับมา อืม
อืมแซ่บ
อือฮึ
บอก เอฟ ซี
ทำกิน
ซื้อ ทอด
อร่อยจริงๆค่ะ
ยำก้อยปลาทูป่นเฮ็ดน้ำพริกปลาแซ่บ
จากป้าไม่ชอบนะ อืม
มันกรอบ
อืม อืม กรอบ
กรอบนอกนุ่มในนะมันก็เลยแซ่บ
อืม อืม จบคลิปหน่อยสิแม่ เต็มปากเลย ให้แม่จบคลิปนะคะ อ่ะ
เอา <laughs> จบ
ไม่ไม่ใช่จะลุกหนีจบคลิปสิอ่ะ
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
แม่เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะแม่ต้องบอกเจอกันคลิปหน้าก่อน
เจอกันคลิปหน้านะคะ
อืมสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะ บิ๊กจุ๊บ